อ่ะนี่ก็ใกล้จะหมดวาเลนไทน์แล้วนะฮะ อยากรู้ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า ไม่ได้มาหานานเลย ทำไมผมตรงนี้เดี๋ยวก่อน <laughs> ผมไปทำอะไรกับผมตัวเองมาจำไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน คือเห็นเขาบอกว่ามีอัปเดตมาใหม่ที่เป็นบทสนทนาเพิ่มขึ้นนะฮะ เพิ่มขึ้นเยอะเลยนั่นหมายความว่าเพื่อนบ้านจะพูดไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม มีบทสนทนาใหม่มา นี่หล่อมาก อ่ะใส่ชุด มีเพื่อนบ้านเคาะประตูแฟนซีน ลาดพร้าวนี่แฟนซีนเอง เดี๋ยวนะแมงสาบอยู่หน้าบ้านเลย ทำไมมีแมงสาบอยู่ในบ้านด้วยเนี่ยนายอยู่กับสิ่งมีชีวิตอันนี้เหรอ <laughs> พอดีว่านึกขึ้นได้ว่าต้องไปเรียนดอชบอลตอนนี้นะทุ่มหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะ <laughs> โกหกไม่เนียน มีแมงสาบอยู่ในบ้านเพื่อนไม่เข้าบ้านโธ่แฟนซีน เพื่อนบ้านทิ้งเราไปแล้วหนึ่งคนยังเป็นหน้าหนาวอยู่เลยเหรอ ยังเป็นหน้าหนาวอยู่เลยฮะในเกม นี่คือตรงกับเวลาปกตินะฮะอ้าว พ่อหนุ่มมาริโอว่าไงไม่ได้เจอกันนาน นี่ลาดพร้าวคนดังนี่นาไม่เจอกันนานเลยนะ มันมีบางอย่างประหลาดเกิดขึ้นนะที่ชายหาดลาดพร้าว พอดีว่าฉันกำลังทำการวิจัยน่ะเป็นสกินแคร์ที่กันแดดน่ะทำมาจากทรายเหรอคือมันมีบางอย่างนะที่เป็นเขาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่กล้าเข้าไปใกล้น่ะ ฉันก็เลยลองมองหาดูรอบๆเผื่อจะมีใครตั้งกล้องแกล้งฉันหรือเปล่า กลัวว่าจะเป็นรายการแกล้งโชว์น่ะ แต่ว่าก็ไม่เลยนะไม่มีใครมาถ่ายฉันเลย งง งงอะไรมากมาแชล เกี่ยวอะไรกับสกินแคร์ ทำมาจากทราย คืออยากออกทีวีใช่ไหมนี่คือบทพูดใหม่ใช่ไหมฮะ ผมเข้าไม่ถึงจริงๆอ้าวแฟนซีนไหนบอกว่าไปเรียนดอชบอลไง ตอนเย็นอากาศมันสบายมากเลยนะกะหลัด ผมว่าผมหาของเตรียมไว้ก่อนดีกว่า ควรจะให้ของเพื่อนบ้านหน่อยโอ้โหยากขึ้น <laughs> เนื่องในวันวาเลนไทน์ใช่ไหม มีอะไรอยู่ในบ้านที่ให้เพื่อนบ้านได้บ้าง มีใครอีกบ้างครับแถวนี้ เอาคนที่อยู่นอกบ้านก่อนแล้วกัน ในบ้านค่อยเข้าไป ไม่มีใครเลยอ้าวทาโกะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เขินเหรอ <laughs> ว่าไงทาโกะ ลาดพร้าวไปไหนมาเนี่ย2 เดือนเลยนะ ฮะ นายยังอยู่แถวนี้เหรอหมายความว่าไงเนี่ย ทำไมเราไม่เจอกันเลย อย่าหายไปจากชีวิตฉันสิเพื่อน อ้าวทำไมลุกขึ้นมาตกปลาแล้ว ฉันง่วงนอนมากเลยเกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย เอาของไป เฮ้ย มีของให้ฉันเหรอ ใช่แล้วเอาอะไรให้ดี จริงๆให้ชุดดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องไปปนในบ้านใช่ไหม เอาเสื้อไป เสื้ออะไรก็ไม่รู้ นี่มันจริงเหรอให้ฉันจริงเหรอ นี่เป็นไง อ๋อชุดตกปลา เอาชุดกลับไปเลยแล้วกันนะถ้าอย่างนั้น ไม่มีพูดถึงวันวาเลนไทน์หน่อยเหรอ ปกติมันมีอีเวนต์ไม่ใช่เหรอแล้วก็มองหน้ากัน แหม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 ทำเป็นเขินทำเป็นเขินเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดินมาคุย เดินมามองหน้า <laughs> นั่นไงนั่นไง คุยแล้วคุยแล้วเดี๋ยวร้อยคุยกันก่อน เข้าไปแจมหน่อย ทีนี้พวกนายตัดสินใจได้ยังว่าจะกินอะไรในเวลาว่างเนี่ย คือมันมีตัวเลือกเยอะมากเลยฉันเลือกไม่ได้เลย ฉันกินด้วยสิมีตัวเลือกอะไรบ้างล่ะ ก็มีขนมปังนะ阿拉สก้าคืออะไรเนี่ย มีวานิลาเจลาโต้ไอติม แล้วก็มีขนมปัง โอ้มีเพียบเลยแหละ มีลูกพีชด้วยนั่นแหละก็มีแค่นั้นแหละสำหรับอาหารว่างในวันนี้นะ ฉันตัดสินใจยากจังเลย นั่นไงมันเป็นสาเหตุที่เราควรจะกินอะไรก็ได้ที่เราเอื้อมไปถึงได้เลยทันที อ๋อคือมันหลายตัวเลือกจิบยากก็ไม่ต้องกิน แล้วทำไมต้องทำตาเศร้า นี่เธอรู้ไหมฉันตัดสินใจยังไงเวลาเห็นชุดสวย2ชุดแต่ฉันซื้อได้ชุดเดียวน่ะ ทำยังไงทำไง ฉันซื้อมันทั้งคู่เลยเอาซื้อได้ยังไงล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่แย่มากนะแต่ว่าฉันก็ได้ทั้งคู่มาเอาล่ะฉันว่าฉันได้เวลาที่จะไปกินอะไรแล้วนะฉันหาอะไรกินได้บ้างในตอนนี้ <sighs> คนหนึงก็ของกินคนหนึงของแต่งตัว พอคุยกันไม่รู้เรื่องปุ๊บ เขาก็ไม่คุยกันอีกเลย บ้านอยู่ใกล้กันนะฮะ พ่อหนุ่มทาโกะ หลงรักกระต่ายใช่ไหมล่ะ เดินตามไม่หยุดเลยนะเดินตามไม่หยุดเลย <laughs> เออ ได้อยู่ได้อยู่ชุดนี้ ขาสั้นเอ้ยอย่างงี้เท่ดี จัดมา แฮเป็นไง รอชุดนี้รอ คือเหมือนจะมีอัปเดตทั้งเกาะปกติแล้วก็เกาะ DLC ด้วยนะฮะบทพูด มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอัปเดตใหญ่นะครับอัปเดตมาแบบ รายละเอียดเล็กน้อย ให้เราแบบใช้ชีวิตได้มีสีสันมากขึ้น เลมอนอยู่ในบ้านรอเขาออกมาก่อน อ้าว จ่ายตลาดมาเหรอ <laughs> จ่ายตลาดคิดถึงคุณลุง ร้านกาแฟสุดโปรด ของผมกลับมาแล้วครับ คือสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงบลูสเตอร์ คือ ขอกาแฟแก้วหนึ่งครับ ส่งเลย จ่ายมาซะ ได้เลยครับคิดถึงครับคุณลุง คือ เนิบๆค่อยๆเท ค่อยๆวาง กินซะ ในขณะที่ยังร้อน อุณหภูมิกำลังดีเลยนะกินก่อนที่มันจะเย็น คือ สดร้อนๆอย่างนี้เลย <laughs> คูลมากเลยครับ ช็อกโกแลตเหรอ มันคือช็อกโกแลต ผมก็นึกว่ากาแฟแต่ผมอยากกินกาแฟมากกว่าครับ โอ้ โอ้ เป็นคนแรก ที่บอกว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์โอ้โห สุดยอด คุณลุง โอ้โห โอ้โหร้านกาแฟ มัน หัวใจละลายเลย ขอบคุณมากครับคุณลุงบลูสเตอร์ แสดงว่าเพื่อนบ้านก็ต้องมีใช่ไหมประโยคพูด วันวาเลนไทน์ ทำไมคนอื่นไม่รู้อ่ะวันนี้วันวาเลนไทน์รู้สาห์กลับมาในเกาะนะ ยังมีใครยังไม่นอนบ้าง นี่คือพิงกี้เองซุปเปอร์สตาร์น่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นมุกตลกกันนะแต่นายไม่คุยกับฉันมาเลย2 เดือนนะเนี่ย ว่าไงเหรอป๊อปพิง พอดีฉันคิดว่าจะไปเที่ยวที่บ้านนายได้ไหมไปนั่งคุยกัน ได้สิ จริงเหรอเจ๋งมากเลยถ้าอย่างนั้นจะไปตอนไหนก็ได้ใช่ไหมพิงกี้เคยมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ หรือว่าพรุ่งนี้ตอนนี้เลยก็ได้ บ้านนายฉันไม่เคยเห็นบ้านนายมาก่อนเลยนะพิงกี้เคยมาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็ไม่เคยแอบดูที่ทางหน้าต่างด้วย โอเคโอเคไปก็ไป <laughs> ยังอยู่เจ้าของบ้านยังอยู่ ฉันมาถึงแล้วจัดปาร์ตี้กันเถอะแต่เดี๋ยวนะ แมลงสาบตัวนั้นทำให้ฉันเริ่มกังวล ฉันไปดีกว่านะเพราะว่าเอาไว้เจอกันวันหลังแล้วกันนะไปละ <laughs> มีแต่คนกลัวแมงสาบ โถเจ้าแมงสาบ มีแต่คนกลัวนายนะเจ้าแมงสาบ ทำไมไม่มาคุยกับฉันเลย เดี๋ยวนะนายไปแอบฝึกเต้นมาใช่ไหมเนี่ยจะเซอร์ไพรส์ฉันใช่หรือเปล่า เอาเป็นว่าแกล้งทำเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้นะไหนดูซิเต้นยังไง ไม่ได้อยากจะเต้นเลยชิโนะ ไม่ออกจากบ้านเลยตอนนี้ฉันมีภารกิจอยู่นะ ฉันจะไม่หยุดถ่ายรูปจนกว่าฉันจะใช้ฟิลเตอร์ในโทรศัพท์จนครบโอ้โห ตอนนี้ใช้มาถึง pop filter และมันถ่ายรูปอาหารอร่อยขึ้นนะอร่อยขึ้นเป็น5 เท่าเลย แต่มันก็ทำให้อาหารดูแย่ลง5 เท่าเหมือนกันนะถ้าเกิดมันไม่อร่อยนะ ฉันควรจะหยุดอัปโหลดรูปภาพได้แล้วใช่ไหมเนี่ย พ่อหนุ่มเลมอน วันวาเลนไทน์จะพูดอะไรกับเรา ไม่มีใครพูดเรื่องวาเลนไทน์เลยนะฮะ มีแค่คนเดียว อาจจะต้องแบบคุยเยอะๆ พูดเยอะๆ อ๋อทำของอยู่ อ่ะ ลองไปดูเกาะอันนี้หน่อย DLC ไม่ได้เจอกันนาน สลิงผู้ช่วย มีใครมาบ้างวันนี้ พี่เกาะมีเจ้าหนู มีพี่กวาง มีจิงโจ้ มีพี่ม้า มีเจ้ากบ เจ้าลิง เจ้าลิงนี่ผมนึกถึงอันนี้เลย เอ้ย อันนี้ตัวใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวใหม่ต้องเป็นอันนี้ เป็นหงอคง โอ้มายืนทำอะไร มายืนเต้นกัน โอ้ย น่ารัก น่ารักมาก เต้นอะไรกันครับ มีรูปถ่ายบ้านด้วย ว่าไงเหรอ เป็นไงบ้างครับ มาเที่ยวพักผ่อนที่นี่ดีมากเลยนะ ทุกวันมีแต่ความสนุก แล้วสองคนนี้ก็นั่งดู ท้องฟ้า ว่าไงลาดพร้าว มีอะไรช่วยเหรอ มายืนทำอะไรตรงนี้ <laughs> ด้อมๆมองๆอะไร พี่กอลิไม่ยอมเข้าร้าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านนะคะ สั่งได้เลย โอ้ทำหน้าที่กันดีมากเลย มีลูกค้าเพียบเลยฮะ คนมานั่งกินร้านอาจจะแคบไปหน่อย ไงบ้างครับ ของอร่อยไหม ผมขอกินด้วยได้ไหมเนี่ย นั่งกัน3คนทำไมสั่งแค่2อย่างล่ะ เมเปิ้ลเมเปิ้ล ให้คิดเงินเลยไหมคะ ไม่ได้สั่งอะไรเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาร้านนะคะ โชคดีค่ะ พี่กอลิไม่กล้าเข้าร้าน น่าจะพกตังมาไม่พอ ใช่ไหมเนี่ย ไม่กล้าเข้าร้าน หรือว่าต้องเอาช็อกโกแลตไปให้ ใช่แล้ว วาเลนไทน์ต้องให้ช็อกโกแลตไง เต้นไม่หยุดเลยมาแชล เอาของมาให้ อะไรเหรอ เซอร์ไพรส์จังเลย ช็อกโกแลต รับไว้ซะ ของฝากช็อกโกแลตเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ นี่ไปเอามาจากเกาะที่ทำงานใช่ไหม อยากจะมาด้วยไหมอ๋อ เอาไว้วันหลัง อยากจะมาเที่ยว คือปกติคือให้เพื่อนบ้านเพื่อที่จะเขามากับเรานะฮะ มาที่เกาะทำงาน แทนวันวาเลนไทน์ จะมีใครพูดถึงเรื่องวาเลนไทน์ไหม อยากจะไปเที่ยวเหมือนกันนะ ไว้วันหลังละกัน เออ ใช่วันหลังก็ได้ ไม่มีใครพูดถึงเลยฮะ วันวาเลนไทน์ จำได้ว่าปกติจะมีอีเวนต์ในช่วงวาเลนไทน์นะฮะ แต่ว่าน่าจะมาผิดวัน เลยเข้ามาดูว่าเพื่อนบ้านเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ยังไงก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ